สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะว่าหากที่บ้านมีเจ้าที่เจ้าทางเป็นพญานาค และท่านบอกให้เราตั้งศาลพญานาคขึ้นมา แต่เราไม่มีปัจจัยทรัพย์เราควรที่จะต้องทำเช่นไร เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาแนะนำเรื่องนี้ไว้ว่า ก็บอกกล่าวขอขมาท่าน จุดธูป16 ดอกเพื่อขออนุญาตสื่อสารกับองค์พญานาคที่เป็นองค์รักษาอยู่บริเวณนั้นๆ บอกท่านตามตรงด้วยภาษาใจที่พูดกันเหมือนเราพูดกันในหมู่บุคคล ว่าเราไม่มีปัจจัยทรัพย์ทำอะไรในเมืองมนุษย์ต้องใช้ปัจจัยทรัพย์ ถ้าท่านปรารถนาต้องการจริงๆ ให้หาวิธีนำทรัพย์สินมาให้เรา และเราจะทำตามที่ท่านปรารถนา และแผ่เมตตาให้กับท่านด้วย ขอให้สิ่งต่างๆนั้นก็เป็นอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เราก็มีสิทธิ์ที่เป็นเจ้าของที่ตรงนี้เช่นเดียวกัน เรามาขอพึ่งพิงอาศัยไม่เคยคิดที่จะเบียดเบียนใคร ขอให้ท่านได้โปรดมารับบุญกุศลที่เราเพียรพยายามสร้างให้ท่านด้วยเถิดในทุกๆครั้งก็ขอให้บุญนั้นสำเร็จแก่ท่าน พญานาคยังไงท่านก็ชอบคนที่ทำบุญ ดังนั้นก็ให้ทำบุญให้ท่านอยู่เสมอ และอะไรๆมันก็จะลงตัวเองในที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการที่เรามีปัจจัยทรัพย์มาสร้างท่านได้ หรือท่านก็คลายทุกข์คลายร้อนที่ไม่ต้องเรียกร้องขอให้เราสร้างศาลให้ท่าน มันก็จะออกมาในรูปแบบที่ธรรมะจัดสรรเอง แต่เราจะต้องจัดสรรบุญ จะต้องจัดสรรธรรมะให้เต็มที่ก่อน และอะไรอะไรมันก็จะลงตัว ไม่พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเอง จึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ